เฮ้ย
อะไร
มาแล้วรายการมาแล้ว
โอ้ยอะไรกันมาแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการกัดมันบันเทิ
บันเทิ
งนี่
งเงาเงา
เฟดอเช่ครับพิธีกรสายแฟร์สาย entertain ตัวจริงครับ
และคาคิเนะสายแอปแบลน่ารักคนเดิมค่ะ
วันนี้เรามีข่าวเราจะบอกว่าเรื่องแสดงความยินดี มีอยู่สองเรื่องด้วยกันเอาเรื่องไหนดี
เออ
เรื่องไหนดีดีกับดีมาก
ดีดีดี
ดีดีดีโอ้ยวันนี้แต่งสูทชมพูมีอะไรหรือเปล่า
เออ วันนี้มี
บอกไปในใน
บอกไว้วันนี้จะมีอะไรที่มันเป็นสีชมพูเพราะเราเพิ่งผ่านวัยเด็กไปก็จะมีเด็กน่ารักใสๆ
เออแล้วก็เด็กขบเพาะหรือเปล่า
และ และ แล้วก็เด็กเพาะๆเด็กกำลังวัยกระเตาะได้ไหมคะ
เราน่ะระวังติดนะ
เหรอ
<laughs> เราระวังไปติดนะ
บวกสิบแปดบวกอยู่สิบแปดบวก
สิบแปดบวกอยู่สิบแปดบวกอยู่อ่ะเรามาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับวันนี้เป็นเรื่องแสดงความยินดีนะต้องเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องไบร์ทเนี่ยกับน้องโตเนี่ยเขาเตรียมที่จะมีน้องแล้วนะครับหลังจากแต่งงานนะจ๊ะเอาไปดูภาพกันเลยนี่นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนมีความสุขแล้วตอนนี้ก็มีโซ่คล้องใจมาแล้วนะ
เออ อ่า
ก็แสดงความยินดีกับน้องไบร์ทด้วยเขาของนี้เขาคบกันมานาน
ใช่
แล้วก็แต่งงานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับทุกอย่างคือความน่ารักของคู่นี้คือยอมรับเลยนะครับเป็นไอดอลของใครหลายๆคนด้วยคือวางตัวดีพูดจาดี
ค่ะ ค่ะ อืม ถูกต้อง
การศึกษาดี
ถูกต้อง
ชีวิตดีทุกอย่างดีไปหมดเลยนะครับชีวิตดีมากๆแล้วตอนนี้ก็คือมีสัญญาณรักคล้องใจไปแล้วก็คือน้องมาแล้วอยู่ในท้องก็ขอให้คลอดอย่างปลอดภัยนะตอนนี้ก็คือตั้งครรภ์แล้วด้วยนี่ขอขอบคุณข่าวจาก
ค่ะ ค่ะ เออ
Nine Entertain ด้วยนะครับอ่ะมาข่าวต่อไปเป็นเรื่องแสดงความยินดีอีกหนึ่งเรื่องเพราะว่าคนนี้เขาคบกันมาเกือบสิบเอ็ดปีเลยนี่
ค่ะ
ใครรู้ไหม
เล่าเลยค่ะ
เล่าเลยค่ะอ่ะเราไปดูภาพกันก่อนเลยค่ะ อ่ะ ข่าวยินดีของน้องเจี๊ยบนะครับน้องเจี๊ยบเป็นอดีตดัชชี่นะครับก็คือประกวดมาแล้วก็ได้ที่หนึ่งมาแล้วก็แต่งกับน้องปูไข่นี่เขาคบกันมาสิบเอ็ดปีแล้วในที่สุดก็ถึงเวลานัดแต่งงานกันนี่ก็แสดงความยินดีด้วยเขานี่คบกันมานานมากจริงเราก็ดูใจกันมานานนะก็เป็นคู่ที่เหมาะสมแล้วก็น่ารักมากๆทั้งสองคนนี้คือนิสัยน่ารักมากๆจริงน้องเจี๊ยบนี่คือทุกคนในวงการบันเทิงรักมากเพราะอยู่ตั้งแต่เด็กแล้วนะครับอยู่ตั้งแต่ตอนอุ้ยสิบห้า
อืม
สิบหกเลยตอนนั้นประกวดอาชีพใหม่ๆเลยแล้วก็อยู่มายาวนานมากก็เล่นละครกันมาแล้วก็มาเจอกับน้องปูไข่ก็รักกันมานานแล้วก็จนถึงวันวิวาห์แต่งงานในโบสถ์น่ารักมากจริงๆนะต้องขอบคุณข่าวจาก Nine Entertain เช่นเดียวกันครับเป็นไงเรื่องดีๆแบบนี้
ใช่
เราต้องแสดงความยินดีถูกต้องไหมเออแต่เรื่องต่อไปหลังจากนี้จะดียิ่งกว่าเพราะว่าจะมี
ถูกต้องค่ะ มีผู้ชายหล่อๆมารายการเราค่ะ
อ่า น้องคากิโนะเขาชอบนักแลน้องคู่มาเนี่ยเขาจะแบบว่าสีสันเอ่อสีชมพู
ใช่ น้อง ดีกรีพระเอกเลยนะเธออืม
ชีวิต happy อ่า อยากดูนะครับแล้วก็ตอนท้ายจะมีในเรื่องของเด็กด้วยนะอ่ะก็ฝากไว้ดูด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปพักส่งที่น่าสนใจแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการได้เลยครับ
อ่า
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้